สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีสามองค์นะครับ เอาไวๆนะครับ เอาไวๆจัดไปองค์ละ สองพัน พอนะครับ ชุดนี้นะ เน็ตๆนะครับผม สองพัน นะครับ ราคาเดียวไปเลยนะฮะ นี่พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม อันนี้ก็เนื้อดีนะนะครับ เป็นไง เนื้อยังวัดระฆังนะครับ นี่ฮะ ถ้าตัดชิดนี่ตีวัดระฆังเลยนะ นี่พิมพ์ใหญ่ นุ่มดีนะ เนื้อนุ่มดี พระได้หนานะครับ นี่ เอา สองพัน เนี่ยนะครับ เน็ตเน็ตพร้อมส่งด่วนเนาะนะครับ นี่ เนื้อดีนะ ชมด้านข้างครับ หนายังกับวัดระฆังเลยนะครับ นี่ หาน้ำหนักดีนะ หน่วงมือขนาดดีด้วยครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี มาไม่หักไม่ซ่อมนะ อ่า ชมด้านหลังครับผม อืม นี่ด้านหลัง ไม่แพงนะ สองพัน นะครับผม สองพัน บาทนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพร้อมส่งด่วนๆนะ ราคาเน็ตๆนะครับผม ทักมานะครับ มา องค์ที่สอง นี่ก็ สองพัน นะครับ นี่ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะ นี่ คราบนี่แน่นปึ๊กนะครับ ผม องค์นี้ผมเคยล้างและล้างไม่ออกนะครับ เป็นฟองเต้าหู้เลยไหม เห็นไหม คราบบางๆนะ คราบเหมือนกรุเจดีย์นะ กรุ กรุอะไรนะ กรุเจดีย์เล็กนะครับ เนี่ยคราบอย่างเงี้ยนะ คราบก็จะเหมือนวัดพลับนะครับ เห็นไหม กรุเจดีย์เล็กเนี่ย คราบก็จะไม่แน่น แล้วก็ไม่ ไม่คล้ำ ไม่ดำ ไม่ ไม่สีก็จะแบบยังไง ออกคล้ายๆวัดพลับนะ นะครับ เป็นฟองเต้าหู้เงี้ย ออกขาวๆ นวลๆ ออก นะ จะไม่ จะไม่เข้มนะ คราบกูก็จะไม่เข้มนะเห็นไหม แต่แข็งปักเลยนะ นะครับ เนื้อดีนะ นะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นกู่เจดีย์เล็กหรือเปล่านะครับ นะครับ เนี่ยฮะ สันนิษฐานนะ เนี่ย ทรงเจดีย์นะครับ ผมด้านข้าง นี่ เจดีย์เล็กกูเจดีย์เล็กนี่จะไม่หนาคาบกูไม่หนานะครับแล้วก็จะไม่ สีก็จะไม่เข้มมากนะฮะ นี่เม็ด เม็ดแดง เม็ดพระกำแพง อ๋อสองพันนะครับผมไม่แพงนะชมด้านหลัง นี่ พระมีความเก่า นี่ฮะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม สองพัน บาทพร้อมส่งด่วนนะครับทรงเจดีย์บางขุนพรหมเนาะ มา โอ้นี่คาบกูดีนะนี่ ตอนแรกผมคิดว่าพิมพ์ฐานแซมแต่ดูไปดูมามันก็คล้ายสังกติเหมือนกันนะครับ ดูเอานะครับ เอฟ ซี นะ ดูเอาดูเอา ส่องให้ชม คาบมันมากเลยนี่ นี่เห็นไหม อันนี้คาบแบบช็อกโกแลตนะสีช็อกโกแลตนี่อันนี้โซนพวกกูเก่านะครับเอ้ยโซนกูใหม่ นะครับ เห็นไหม เนี่ยคาบออกน้ำตาลเข้มนะฮะ แบบที่เซียนเขาเล่นนะฮะเนี่ย แข็งปักนะครับ เห็นไหม ตรงนี้มีเนื้องอกออกมานะครับ สองพัน นะครับไม่แพง น่าจะเป็นพิมพ์สังคตินะครับผมนะฮะตอนแรกผมคิดว่าฐานแซม นี่ ข้างมันมากนะนะครับ นี่ คาบมันนะครับ นี่ฮะ พาไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม นี่ฮะ นี่ดูคาบนะ นี่ ผมด้านหลังครับผม หลังสวยด้วยนะ เห็นไหม คาบดีมากนะครับ นี่ พระแก่ปูนนะแต่เขาหนึกดีนะ มีความหนึกในตัวนะครับ สองพัน บาทครับพร้อมส่งด่วนนะครับ เอฟ ซี นะครับทักมานะครับผม สองพัน บาทไม่แพงนะครับราคานี้พร้อมส่งด่วนๆนะครับผม นะฮะประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ชอบตรงไหนทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากติดตามกันเช่นเคยครับผม นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ